รวม ห้า มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของ Samsung ในงบไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท มีรุ่นไหนน่าสนใจ น่าซื้อน่าใช้บ้างในราคา สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท ปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับคนที่ชอบมือถือ Samsung ไม่ได้ต้องการสเปคโหดเวอร์วังอลังการอะไรมากมาย ขอแค่สเปคครบคุ้มค่า อัปเดตยาวดูแลนาน แล้วก็อยากได้ประสบการณ์การใช้งานที่ดีมากๆ ก็ไปรู้จักกับรุ่นแรกหรืออันดับที่หนึ่งของวันนี้กันได้เลยกับ Samsung Galaxy เอ สองห้า ห้า จี ก็เป็นมือถือ ห้า จี รุ่นใหม่ ที่เปิดตัวออกมาสดๆร้อนๆเลย พร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Android สิบสี่ พร้อมกับ One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ซี พี ยู จะเป็นของ Samsung เอง อย่าง Exynos หนึ่งสองแปดศูนย์ มาพร้อมกับ แรม แปด กิก ความจำเยอะถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก แถมยังเพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ โดยจะมีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัว ตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้าน มี โอ เอส กันสั่น ถ่ายวิดีโอ สี่ เค ได้ นอกจากนี้ยังมี Ultra Wide อีก แปด ล้าน แล้วก็กล้องมาโครอีก สอง ล้านพิกเซล ในส่วนกล้องหน้าจะมีความละเอียด สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power สามารถใส่ได้ สอง ซิมด้วยกัน ซิมแรกจะรองรับ ห้า จี ซิมที่สองก็จะรองรับ ห้า จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แถมยังมีลำโพงคู่ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos แบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ พร้อมกับรองรับระบบชาร์จเร็วถึง ยี่สิบห้า วัตต์ Samsung Galaxy เอ สองห้า ห้า จี เปิดตัวมาด้วยราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อาจจะมีราคาเกิน หนึ่งหมื่น บาทขึ้นมาบ้างเล็กน้อย แต่ถ้าซื้อตามช้อปปิ้งออนไลน์ ซื้อในช่วงลดราคา หรือว่ามีโค้ดส่วนลดก็จะได้ในราคาที่ถูกลง ถ้าชอบมือถือ Samsung อยากได้จอคุณภาพดี สีสันสดใส Refresh Rate สูง ใช้งานกลางแจ้งได้ แถมยังมีลำโพงคู่ รองรับ ห้า จี เป็นมือถือรุ่นใหม่ แล้วก็มีคุณภาพกล้องดีมากๆในงบ หนึ่งหมื่น บาท ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ทำได้ดีทั้งการดูหนัง ฟังเพลง ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ และใช้งานทั่วไปในด้านอื่นๆ ในส่วนการเล่นเกมกราฟิกกลางๆ ถือว่าทำได้ดี และมีความลื่นไหลอยู่พอสมควรเลย แต่ถ้าเป็นเกมกราฟิกโหดมากๆ ก็แนะนำให้ปรับต่ำหรือว่าปรับกลางๆแล้วกัน ถ้าเน้นการเล่นเกมจริงๆ เน้นเล่นเกมเป็นหลักก็ยังมีตัวอื่นที่เล่นเกมได้ลื่นกว่า แต่ถ้าเน้นกล้อง เน้นการอัปเดตซอฟต์แวร์ เน้นการใช้งานระยะยาวหาซื้อง่าย แล้วก็อยากได้ประสบการณ์การใช้งานโดยรวมที่ดีมากๆ ก็ไปจัดมาได้เลย สำหรับรุ่นต่อมาหรือว่าอันดับที่สองของวันนี้ก็คือ Samsung Galaxy เอ สิบห้า ห้า จี ก็เป็นมือถือ ห้า จี รุ่นใหม่ของ Samsung ที่เปิดตัวออกมาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus Refresh Rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับ Android สิบสี่ และครอบทับด้วย One ยู ไอ หก ซี พี ยู จะมาพร้อมกับ MediaTek Dimensity หกพันหนึ่งร้อย Plus พร้อมกับ แรม แปด กิก และความจำเยอะถึง สอง ร้อยห้าสิบหก กิก เพิ่ม micro เอส ดี card ได้ สำหรับกล้องหลังจะมีมาให้ สาม ตัว ตัวหลักความละเอียดประมาณ ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี Ultra Wide แค่ ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็มี macro อีก สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power แล้วก็ใส่ได้ สอง ซิม รองรับ ห้าจี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่ก็น่าเสียดายที่มีลำโพงตัวเดียว แบตเตอรี่จะมีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ ปัจจุบัน Samsung Galaxy เอ สิบห้า ห้าจี มีราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับใครที่งบไม่ถึงก็ยังมีตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกมาให้เลือกในราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ถ้าดูแค่สเปคภายในอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานโดยรวม ทั้งการดูหนัง การถ่ายภาพ การรองรับ ห้าจี ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก การอัปเดตซอฟต์แวร์ แล้วก็ ยู ไอ ที่ไม่มีโฆษณามารบกวน ในเรื่องประสบการณ์การใช้งานโดยรวมต้องบอกว่า Samsung นี่ทำได้ดีมากๆเลย อาจจะไม่ได้เล่นเกมลื่นสุดในราคานี้ อาจจะไม่มีลำโพงคู่ แต่ถ้าไม่อยากหงุดหงิดกับโฆษณาแอบแฝง หรืออยากได้การอัปเดตซอฟต์แวร์ อยากได้การดูแลระยะยาวก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย สำหรับข้อพิจารณาของมือถือ Samsung ในราคาไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท มีจุดเดียวที่ผมไม่ชอบก็คือการดีไซน์หน้าจอยังเป็นติ่งแบบหยดน้ำทั้งที่คู่แข่งหลายๆตัว ก็มีดีไซน์หน้าจอที่สวยกว่าในราคาใกล้ๆกัน อันดับที่ สาม ของวันนี้จะเป็น Samsung Galaxy เอ สิบห้า สี่จี รุ่นพี่รุ่นน้องก็เปิดตัวตามกันมาติดๆเลย ก็เป็นมือถือสายประหยัดรุ่นใหม่ของ Samsung ที่มาพร้อมกับหน้าจอคุณภาพดีอย่าง Super AMOLED หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus แล้วก็มี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับ Android สิบสี่ และครอบทับด้วย One ยู ไอ หก ซี พี ยู จะเป็นตัวแรงอย่าง MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า RAM แปด กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้ สำหรับกล้องหลังจะมี สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide ห้า ล้าน แล้วก็ Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าจะมีความละเอียด สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power ใส่ได้ สอง ซิม รองรับแค่ สี่จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็มีลำโพงแค่ตัวเดียว แบตจะมีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ ปัจจุบันจะมีราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าไม่ต้องการ ห้าจี คิดว่า สี่จี ก็เพียงพอกับการใช้งาน แต่อยากได้จอคุณภาพดี สีสวยความสว่างสูง ใช้งานกลางแจ้งได้ดี แถมยังมีความจำเยอะ สเปคคุ้ม กล้องดี แล้วก็อัปเดตนานใช้งานระยะยาวได้ดี แถมยังมี ซี พี ยู แรงก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย ถ้าเน้นการดูหนัง เน้นการถ่ายภาพ เน้นการใช้งานทั่วไป และอยากได้มือถือไปเล่นเกม อยากได้สเปคคุ้มๆ และเป็นแบรนด์ดัง Samsung Galaxy เอ สิบห้า สี่จี จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน สำหรับการดีไซน์หน้าจอที่ยังเป็นติ่งแบบหยดน้ำ ก็ยังเป็นข้อติของผมอยู่เหมือนเดิม แต่ก็แลกมากับหน้าจอคุณภาพดีอย่าง Super AMOLED ในราคานี้ต้องบอกว่าเป็นหน้าจอที่ดีมากๆเลย สำหรับรุ่นต่อมานะครับ หรือว่าอันดับที่ สี่ ของคลิปนี้ก็คือ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า เอช ก็เป็นมือถือน้องเล็กราคาประหยัดรุ่นใหม่ของ Samsung ที่มาพร้อมกับหน้าจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี ขนาดค่อนข้างใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะอยู่ที่ Full เอช ดี Plus และมี Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับ Android สิบสาม แล้วก็ครอบทับด้วย One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon หกแปดศูนย์ มาพร้อมกับ แรม แปด กิก ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แล้วก็เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ มีกล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน ตัวที่ สอง ก็คือ มาโคร สอง ล้าน แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นกล้องวัดระยะอีก สอง ล้านพิกเซล สำหรับกล้องหน้าจะมีความละเอียด สิบสาม ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power สามารถใส่ได้ สอง ซิม รองรับ สี่จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่มีลำโพงแค่ตัวเดียว แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์ ชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ ปัจจุบันขายในราคา ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถ้ามีงบอยู่ ห้าพัน บาท อยากได้มือถือรุ่นใหม่ของ Samsung อยากได้จอใหญ่แบตเยอะชาร์จไวใช้งานลื่น เล่นเกมกราฟิกกลางๆได้ มีความจำค่อนข้างเยอะฟีเจอร์ครบ แล้วก็มีคุณภาพกล้องค่อนข้างดีในงบ ห้าพัน บาท ก็ไปจัดรุ่นนี้มาได้เลย ถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่าง เอ หนึ่งห้า สี่ จี ก็จะมีสเปคบางอย่างต่างกัน เอ หนึ่งห้า สี่ จี เนี่ยจะมีจอที่ดีกว่า มี ซี พี ยู ที่แรงกว่า ได้แรมเยอะกว่า มีคุณภาพกล้องดีกว่า อัปเดตนานกว่า แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide ด้วย แต่ก็แลกมากับราคาที่แพงกว่าเหมือนกัน ถ้าคิดว่าราคาที่ลดลง คุ้มค่ากับสเปคบางอย่างที่ลดลง เอ ศูนย์ ห้า เอช ก็จะน่าสนใจมากกว่าสำหรับอันดับที่ ห้า หรือว่ารุ่นสุดท้ายของคลิปนี้จะเป็นน้องเล็กสุดอย่าง Samsung Galaxy เอ ศูนย์ ห้า ธรรมดา ก็เป็นมือถือราคาถูกที่สุดของ Samsung ในปี สองพันยี่สิบสี่ อาจจะมีราคาถูกมากๆ แต่ก็ได้สเปคมาคุ้มมากๆเหมือนกัน โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอ พี แอล เอส แอล ซี ดี ขนาดค่อนข้างใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะอยู่ที่ เอช ดี Plus และมี Refresh Rate แค่ หกสิบ เฮิรตซ์ Android สิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ ห้าจุดหนึ่ง ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ได้ แรม สี่ กิก และความจำเยอะถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้ กล้องหลังคู่ตัวหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้าน และกล้องวัดระยะอีก สอง ล้านพิกเซล สำหรับกล้องหน้าจะมีความละเอียด แปด ล้าน พร้อมกับระบบสแกนใบหน้าแต่ไม่มีระบบสแกนลายนิ้วมือ สามารถใส่ได้ สอง ซิม รองรับ สี่จี รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีลำโพงแค่ตัวเดียว สำหรับแบตเตอรี่จะมีความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เท่ากับรุ่นพี่เลย แถมยังชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์เหมือนกัน โดยจะมีราคา สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเน้นราคาถูกเน้นจอใหญ่ ความจำเยอะสเปคคุ้มชาร์จไว และเน้นใช้งานทั่วไปบอกเลยว่ารุ่นนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆ ราคาถูกกว่ารุ่นอื่น แต่ก็ได้แบตเยอะได้ชาร์จไวเหมือนกัน ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก จอใหญ่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ได้กล้อง ห้าสิบ ล้าน ได้ Android สิบสาม และ ซี พี ยู ค่อนข้างแรงอย่าง MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ถ้าต้องการมือถือไปใช้งานในชีวิตประจำวัน อยากได้สเปคคุ้มๆ ราคาดีๆ และเล่นเกมกราฟิกกลางๆ ได้ รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ถ้าเทียบกับรุ่นพี่อย่าง เอ ศูนย์ ห้า เอช ก็จะมีความละเอียดหน้าจอต่ำลง Refresh Rate ต่ำลง แรมน้อยลง มีกล้องแค่ สอง ตัว ไม่มีสแกนนิ้ว แถม เอ ศูนย์ ห้า เอช ก็ยังมีความลื่นไหลมากกว่าและเล่นเกมดีกว่าเล็กน้อย แต่ เอ ศูนย์ ห้า ธรรมดา ก็มีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป และให้สเปคมาคุ้มค่ามากๆ แถมยังมีราคาถูกกว่า สนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูตามห้างตามร้านหรือว่าศูนย์บริการใกล้บ้าน สำหรับมือถือ Samsung ก็มีขายเยอะแยะทั่วประเทศเลย ถึงจะมีตามร้านทั่วไป แต่ก็ยังขี้เกียจจะไปดู อยากนั่งรอของที่บ้านอย่างเดียว ก็สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน ทุกร้านที่อยู่ใต้คลิปก็เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของ Samsung เชื่อถือได้และไว้ใจได้แน่นอน ก่อนจบคลิปก็ขอสักหนึ่งไลค์กับหนึ่งแชร์และหนึ่ง Subscribe จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย สำหรับวันนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์กันทุกคนครับ สวัสดีครับผม